สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ พามาไถนาเนาะหน้าน้ำนะครับผมปั่นพร้อมไถพร้อม นะครับ เดี๋ยวพาเบิ้งนะครับ พามาชมนะครับการทำงานดีกว่านะครับผมกะเดี๋ยวสิพา เอฟ ซี มาเก็บปลานะครับผมขึ้นไปทั้งโคกตัวหนึ่ง ตัวบักใหญ่เลยปลาคอนะครับ เพราะว่าน้ำมันบ่น้ำฝนตกไปทำจากที่มันออกบ่อจากธรรมชาตินะครับผมก็เลยมีปลาเนาะ ปลาหลายครับ เออคิดฮอดสมัยก่อนครับผมตะกี้ใส่อีแท็กเนาะ อีแท็กไถนาขาดหน้าครับผม เก็บปลาครับพี่น้องครับเก็บปลาตะกี้ ขาดหน้าเก็บปลาครับซุมือนี้ฮะ บรรยากาศแบบนั้นยากครับซุมือนี้ เพราะว่าหลายคนมาเฮ็ดหน้าแห้งเนาะ เฮ็ดหน้าแห้งนะครับ เพราะว่า ป่านนี้ มัน คนนะครับผมใส่คนใส่ เครื่องทุ่นแรงนะครับพวกยาฉีดยาหยังแหน่ปลามันก็ตายไปนำนะครับกบเขียดหมดนี่ นะครับก็บ่ค่อยมี หาได้ยากครับบรรยากาศแบบนี้นะครับผมนะครับอยู่ในบ้านเฮา ปั่นหน้าเก็บปลานะครับ แต่สมัยแต่ผมยังหน่อยโอ้ยอีแตกแล้วครับผมตะกี้รถไถนาเดินตาม นะครับไถนา ขาดหน้านี่ของพ่ายหลังเลยแหละนะครับผมพ่ายของพร้อม นะครับเก็บปลาครับตะกี้ มวนคัก ปวดนะครับเล็กหน่อยสมุนหลายครับ มาเก็บปลา นี่นะครับบรรยากาศเก่าๆนะครับผม ตอนสมือรถไถนาเดินตามก็คือสี บ่ค่อยมีเนาะ มาไถนาแนวสิส่วนมากก็เป็นรถไถเบิร์ดครับผมผู้ใดก็ได้ ปลายางไงเลยใส่ปลานั่น อย่ามันเฮียเด้อ นี่ครับผมปลาคอใหญ่ครับตายแล้วบอกขึ้นมาแรกๆแน่เลย
ตายแล้วมั้ง เว้น
หลายเลยมีปลาหลายเลย เห็นแล้วที่ว่าสมัยก่อนครับ <laughs> สมัย พุ่นละ เจ็ดแปดปีขึ้นหลังครับ ใส่สมัยอีแท็กเนาะตะกี้ พ่อแม่ไม่มีรถไถนะครับผม ใส่รถอีแท็กไถนาเดินตาม ตะกี้มากมากครับผมโรงเรียนไม่อยากไปเลย ขับรถไถนาซอย อ่าพ่อนะครับผมตะกี้ ไถนาม่วนคัก อันนี้มันปลาหรืองูเลยนี่ มีหอดเตาวะสัน ทางพุ่น ปลาอะไรครับพี่น้อง เอ้ย คือย่างยากเด้ <laughs> ส่วนเต้าครับ ส่วนคืออยู่ ตักปลาตักงูแล้วหลายครับ มีปลาได้อยู่พี่ จะฟ้าเอาไว้ก่อนหาเลขก่อนหาเลขก่อน <laughs> ฟันขายาซื้อครับพี่น้องนะครับ อาศัยเก็บปลานำ ขาพักแวนครับให้มันตาย หลายแห้ง เอานะครับผมเดี๋ยวสไลด์คิวนี้เนาะ นะครับผมมีอย่างมากมายพามาชมบรรยากาศนะครับการไถนาเนาะ นะครับ เก็บปลานะครับ เบิ่งบรรยากาศเก่าๆนะครับผม อ๋อนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ